อยู่ส่วนไหนของโลก คนไทยรวมใจเป็นหนึ่ง ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ตอบแทนด้วยบุญ สร้างเขตพุทธาวาสเฉลิมพระเกียรติเพื่อพ่อหลวง ถึงเวลาแล้วพวกเราชาวไทยมาร่วมใจกันสร้างโครงการเขตพุทธาวาสเฉลิมพระเกียรติ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ได้ทั้งบุญ สร้างวัดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และแสดงความจงรักภักดีกตัญญูต่อในหลวงของแผ่นดินที่ทรงห่วงใยราษฎร พระราชกรณียกิจนั้นมากล้น ท่านทรงตรากตรำเพื่อประสบนิกร ดังสายน้ำชโลมใจไม่ขาดสาย เป็นร่มโพร่มไทรตลอดมา เรามาร่วมฉลองความจงรักภักดี ตอบแทนพระคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม โครงการเขตพุทธวาสเฉลิมพระเกียรติ ณ Wat Dhammadharo นี้ จะเป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรมตามพุทธบัญญัติ และเป็นศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทย สำหรับลูกหลานชาวไทยและชาวออสเตรเลียสืบต่อไป อีกทั้งยังเชิดชูเอกลักษณ์ของศิลปะสถาปัตยกรรมไทย อันเป็นมรดกของแผ่นดินให้สถิตในต่างแดนตลอดไป